ไม่เอาไหม้เองเลยลูก แช่อะไรแล้วขนาดไหม้ยังไม่เอาไหม้เองเลยไม่แช่อะไรทรงอะไร อนุรักษ์นิยมเหรออนุรักษ์ภูมิเหรอ อนุรักษ์ภูมิอนุรักษ์ภพเหรอ อนุรักษ์อะไรในสิ่งที่มันไม่อนุรักษ์ตัวมันเองแล้วอนิจจังทิ้งอนิจจังตลอดเวลา เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาปรับทิ้งปรับเองอยู่ตลอดเวลา ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองอยู่ตลอดเวลา มัวเฝ้าอะไรอยู่แล้ว มัวแช่มัวทรงมัวดำรงอะไรอยู่ มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองอยู่ตลอดเวลา มันไม่แม้กระทั่งไม่เองอยู่ตลอด มัวแต่ไปหลงคอยไม่ไม่ไม่อะไรแล้ว ดักดานอะไร แช่อะไรทรงอะไร มัวแต่หลงเป็นอนุรักษ์นิยมอยู่เหรอโมหะอุปทาน อนุรักษ์นิยมเหรอ นิยมรูปนิยมนามนิยมกายนิยมจิตนิยมรู้นิยมเห็น นิยมธาตุนิยมขันธ์นิยมธรรม มัวแต่หลงนิยมอะไร ไม่มันไม่เอาไม่เองอยู่ตลอดเวลาลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองกันอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาลูกปรับทิ้งปรับกันอยู่ตลอดเวลา อนิจจังทิ้งอนิจจังกันเองอยู่ตลอดเวลาลูก อนัตตาก็ไม่เอากันเองอยู่ในอนัตตาตลอดเวลา มัวดักดานอะไรเล่ามัวแช่มัวทรงมัวซึมอะไร มัวแต่อะไรในอะไร ไม่เอาไม่เองอยู่ตลอดลูกไม่แม้กระทั่งไม่เองอยู่แล้วตลอด ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองกันอยู่แล้วตลอดลูก มัวเกี่ยวมัวไม่เกี่ยวอะไร มัวหลงเกี่ยวมัวหลงไม่เกี่ยวอะไร มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองกันอยู่แล้วตลอด มันไม่แม้กระทั่งไม่เองอยู่แล้วตลอดลูก มัวแต่อะไรไปคอยไม่ไม่ไม่ มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองกันอยู่แล้วตลอดลูก มัวแต่อะไรไปคอยเอาคอยไม่เอาอะไร มัวแต่อะไรไปคอยเอาคอยไม่เอาอะไร นั่นแหละไหม้แม้กระทั่งไหม้เองก็อยู่แล้วตลอดลูก มัวไปคอยไหม้มัวไปคอยไม่ไหม้อะไร นั่นแหละมันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองกันอยู่แล้วตลอดนะ มัวแต่ไปคอยเอาไม่เอาอะไร อะไรสำรวมอะไรล่ะ อะไรสำรวมอะไรอินทรีย์ตนะอะไรไปสำรวมมันเล่า อะไรไปสำรวมมันมีแต่อุปทานผนวกอยู่นั่นน่ะ หมดแต่อะไรกับอะไรไปหลงสำรวมอะไรเล่า ไม่ก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เอง จะไปหลงอะไรเล่าหลงสำรวมอะไร อะไรนะอะไร อย่าไปนิ่งนิ่งนิดนิ่งหน่อยมันก็ดักดานเท่านั้น ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลยลูกไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวเองเลยลูก ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลยนั่นแหละ ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองอยู่แล้วนะลูก ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองกันอยู่แล้วตลอด นั่นแหละไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่แม้กระทั่งไม่เอง อย่าดักดาน อย่าไม่ไปทำเป็นนิ่งก็บอกแล้วอย่าไม่ไปทำเป็นเฉยอย่าไม่ไปทำอะไรเด็ดขาดเลยเพราะไม่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง อย่าไม่ไปทำอุเบกขานะอย่าไม่ไปทำเป็นความสงบอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูก ไม่ก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เอง ที่มันไหม้แม้กระทั่งไหม้เองกันอยู่แล้วเนี่ยลูกไหม้แม้กระทั่งไหม้เองกันอยู่แล้วตลอด อย่าไปคอยไหม้ไม่ไหม้กันแบบไหนอีก อย่าไว้ใจใจ เอาไว้ทำไมล่ะใจอ่ะ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเลยลูกเอาไว้ทำไมใจ อย่าไปไว้ใจใจมโนกรรมมโนเวรมโนวิบากพาลำบากตลอด มัวแต่ใจแบบนี้มัวแต่ใจแบบนั้นก็ลำบากตลอดมั้ง ไม่เอาไม่เองลูกตื่นไม่เอาตื่นเองโพล่งก็ไม่เอาโพล่งเอง ไม่ก็ไม่เอาไม่เอง ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง อย่าดักดานนะอย่าจมปักอย่ามัวแต่จมปักอย่ามัวแต่ดักดานอย่ามัวแต่แช่อย่ามัวแต่ซึมอย่ามัวแต่ทรง ทิ้งตัวทิ้งเอง ทิ้งตัวทิ้งเองเลย ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง เอาอะไรมาแช่สักนิดมาแช่สักหน่อยเป็นภพเป็นภูมิไปหมด ฝึกแต่สังสารวัฏเจริญแต่ความเป็นสังสารวัฏอะไรอยู่นั่นน่ะ มัวแต่หลงปรุงสังสารวัฏอยู่นั่น มัวแต่หลงสร้างภพสร้างภูมิอยู่นั่นน่ะ ไม่เกี่ยวก็นิ่งเองเลยลูกเฉยก็ไม่เกี่ยวก็เฉยเองเลยนิ่งก็ไม่เกี่ยวก็นิ่งเองเลย อย่าเอานิ่งอย่าเอาเฉยมาทำเป็นภพเป็นภูมิ อย่ามัวแต่เป็นสังสารวัฏในนิ่งในเฉยอะไรในสงบไม่สงบอะไร ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลย ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง นิ่งนิดนิ่งหน่อยก็แช่หมดซึมหมดทรงหมด แก่ซ้อนแก่นะ ร่างกายแก่ไม่พอมันยังแก่ซ้อนแก่เข้าไปอีก แช่เข้าไปอีก ดีๆสิไม่เกี่ยวกับไหมเต็มที่ดีๆ ไหมไม่กระทั่งไหมเองเรียกว่าไหมไม่เอาไหม มันจะได้ยิ่งกว่าแก่ไม่แก่ มันจะได้ยิ่งกว่าเด็กไม่เด็ก นี่อะไรมันแช่ซ้อนกันไปเรื่อย แก่ซ้อนแก่ไปเรื่อย ไม่เกี่ยวเองเลยสิไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง